สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทวิชัยที่ดา หัวหน้าสายตรวจปากภูพร้อมด้วยสายตรวจปากภูครับคือดาบชัยวัฒน์ชัยศรี วันนี้เราก็จะมาพบปะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตามที่บ้านเคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถเสียงดังนะครับ เออหลังจากที่ที่เราเออขออนุญาตครับผู้ใหญ่บ้านก็ในสายันนั่งมานะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลศรีสองรักหมู่เก้า
ครับ หมู่เก้าหมู่เก้า ครับ
ตำบลศรีสองรัก
ครับ
ที่เราเคยมาแต่คือ คือไอ้มอเตอร์ไซค์เสียงดังเพราะบ้านก็ติดถนนเนาะ
ครับ ครับ
ก็มีการบอกกับสายตรวจแล้วว่าให้มันมาตรวจตา จากการที่ตำรวจเราคือมาตั้งด่าน
ครับ
ตั้งจุดสกัดตรงสี่แยกของบ้านท่าวังแคน
ครับ
แล้วก็ยึดรถเสียงดังไปแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับลูกบ้านเราครับอย่างนี้
ผลตอบรับนะครับตอนนี้นะ อ่าสำหรับ บ้านท่าวังแคนนะครับหมู่ที่เก้าตำบลศรีสองรักนะครับ อ่าลูกบ้านของผมเนี่ยถือว่าให้ความร่วมมือดีที่สุดครับ แล้วก็ ลูกบ้านบางโป่งก็ให้ความร่วมมือดีครับ แต่อาจจะติดปัญหาที่ ลูกบ้านท่ามะนาวหมู่ที่สี่
โอ้คือ
ครับ
ออกไปไล่เลยคนเป็นเส้นทางผ่านเลยไหม
ครับเพราะว่าหมู่บ้านท่าวังแคนของเราเนี่ยหมู่เก้าศรีสองรักนะครับเป็นจะเป็นทางเส้นทางผ่าน ระหว่าง ตำบลศรีสองรักและก็ตำบลนาอ้อนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่พื้นที่ทำมาหากินของชาวบ้าน หมู่สี่ตำบลนาอ้อนะครับมันจะเป็นจะจะใช้ทางผ่านหมู่บ้านท่าวังแคนของเรานะครับทีนี้ ปัญหาตอนนี้คือลูกบ้านท่ามะนาวหมู่ที่สี่ครับหัวหน้าครับ
โอ้
ที่รถเสียงดังเกือบทุกคันของวัยรุ่นนะครับ
โอเคแต่แต่สรุปบ้านเรานี่ก็เบาลงเนาะตั้งแต่หัวหน้ามาตั้งด่านตรงสี่แยกเนาะตั้งจุดสกัดประมาณคือว่ามาออกมาตรวจตรงหัวค่ำมั่งรอบดึกมั่ง
รถเสียงดังมาก ครับ ครับ
ตามที่รับแจ้งจากผู้ใหญ่ว่ากลุ่มวัยรุ่นขับรถเสียงดัง
ครับ
มันก็เบาบางไปนะคือเงียบไป
คือว่ารับรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับบ้านบ้านท่าวังแคนบ้านหนองโป่งไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ
โอ เค
เงียบดีมากเลยครับก็ขอบพระคุณหัวหน้าวิชัยนะครับสายตรวจปากภูที่ ให้ความอนุเคราะห์มาตรวจตา แทบทุกวันครับผมที่ทำให้เนี่ยเงียบสงบแล้วชาวบ้านก็ อยู่สบายนอนหลับด้วยครับผม
โอเคครับก็ทาง สายตรวจปากคู ซึ่งเป็นของสวเมืองที่รับผิดชอบเนาะ
ครับ
ก็อย่างปากคูก็รับผิดชอบต่อตำบลคือตำบลอ้อศรีรัก บ้านท่าวังแคนก็ถือว่าเป็นตำบลศรีรักที่สายตรวจผู้รับผิดชอบ เราก็ จะออกตรวจตามครับคือ ถ้ารับแจ้งชาวบ้านมีรถเสียงรุมเสียงดังแล้วก็พยายามมาเวลาที่วัยรุ่น
ครับ
ขับขี่
ครับ
ก็อย่างที่ผมจับตอนยึดไปก็ให้เปลี่ยนขึ้นเป็นท่อเสียค่าปรับนะครับ
ครับ
เด็กก็รับปากว่าเออจะไม่ กลับมาใส่ท่อเสียงดังอีกแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นมากครับผมครับ
ทางทางผู้สภเมืองได้ผู้กำกับสุขวัฒน์เจ้าสุขที่ผู้กำกับเราก็ ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็บอกสายตรวจบอกว่าถ้าได้รับแจ้งมีรถเสียงดังแล้วก็ ก็มีชุดอะไรเป่าแบนอีกต่างหากอีกชุดหนึ่งถ้ามันหนักหนาสาหัสนะถ้าเกิดมีการแข่งรถในภูมิทางแล้วก็เราก็จะแจ้งชุดหนึ่งมาอีกทีแต่ว่า
ครับผมครับ
ปัญหาในบ้านก็ถือว่าถ้ารับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหรือได้รับความเดือดร้อนของเราก็จะจะค่อยมาตรวจตามบ่อยถ้ามันเงียบไปก็ถือว่าได้ผลโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณอย่างมากครับผมครับ
ครับผมครับครับครับ